จะให้เราขนส่งไปแต่ว่าอาจจะติดทางเข้าทางแคบอะไรเงี้ยค่ะเราก็รับสร้างหน้างาน
รีสอร์ทแจ้งมาว่าตรงนี้จะมีการปรับใหม่ครับจะมีการ move หรือว่าย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งครับเดี๋ยวค่อยไปติดตามกันก็จะให้ดูว่าบริเวณตรงนี้ ให้เห็นตัวบ้านน็อคดาวน์ที่มีอยู่นะตอนนี้กำลังจะส่งลูกค้า ฝนก็จะตกครับเสียงฟ้าร้องคืนๆเลย โอ้นี่เลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปถามคร่าวๆก่อน แถมๆใน อี พี นี้แล้วกันเนาะก่อนจะไปดูในพื้นที่ใหม่ รถขนคือคันนี้เลยใช่ไหมครับ โอ้แสดงว่าบ้านนี่คือจริงๆแล้วจะไม่เกินสามเมตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ตัวบ้านหลังนี้เหมือนใหญ่มันขนได้ใช่ไหมครับ
คือมันมันก็ความกว้างอ่ะประมาณสามเมตร
อ๋ออันนี้คือความกว้างสามเมตรไหม
แต่ความยาว อ่าสามคูณหกอย่างเงี้ยสามคูณหก
เออรู้สึกว่าใหญ่นะครับเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
<laughs> รู้สึกมันเกินสามเมตร
ไม่เกินนะ
แล้วโครงสร้างมันดูแข็งแรงมากเนาะ
ครับเอ่อใช้เหล็ก รับรองคุณภาพ
พอพอยกสูงสูงขึ้นมาคือเป็นเป็นเสาปกติใช่ไหมครับเสาตัวนี้เป็นดีไซน์ไปกับตัวบ้านใช่ไหมครับ
เอ่อ ใช่ครับใช่ ถักเหมือนแค่ซีรถถักเพื่อความแข็งแรงเพื่อรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างกรณีกันน้ำอย่างเงี้ย
ครับ
เราใส่ใจเกี่ยวกับน้ำจะไหลเข้าไหมอะไรอย่างไร
อ๋ออ่าธรณีประตู
เข้าประตูเข้าประตูออกใช่ครับ
กั้นนิดนึงโอ้
แล้วพวกสายไฟอะไรต่างๆเนี่ยเราจะร้อยสายหมด ร้อยท่อร้อยท่อบางที่อ่ะ
ครับ
อาจจะโยนสายโยนสายเพราะมันเกิดสาเหตุหนึ่งไฟไหม้ได้สอง
อืม อืม
หนูไปแทะหรือว่าพวกเอ่อเกี่ยวกับได้ความร้อนหรืออะไรมันจะละลายมันก็จะไปถูกบ้านมันก็จะเกิดไฟช็อตไฟไหม้ได้แต่ของเรานี่ร้อยท่อหมด
อืม อืม อ่า
ร้อยท่อหมดครับ
ก็มีระบบ safety
ไม่ยุบยากยุบยากกันเนี่ย
เดี๋ยวจะขออนุญาตเดินขึ้นไปบนบ้านได้ไหม
ใช่ได้
<laughs> ได้นะ นี่ถือว่าสูงเลย อ่ะข้างบนบ้านกัน บันไดกว้างนะครับทำบันไดแบบทรงกว้างเลย เรียบๆแบบนี้เลยนะครับ รับลมชมวิวด้านบนได้เลย อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวก็คงต้องมีการเก็บงานอีกทีหนึ่งให้มัน ดูเป็น ระเบียบยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะโอเคงั้นเราคงจะ พอตอนนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปติดตามเอาแบบเต็มๆเลยแบบ full review ของตัวเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับอลังการไหมครับไปรยาบ้านน็อคดาวน์นะครับมีโปรโมชั่นช่วงนี้พอดีครับท่านผู้ชมก็จองบ้านนะครับพักฟรี <laughs> ไปรยารีสอร์ทแอนด์คาเฟ่หนึ่งคืนพร้อมอาหาร ถ้าจะมาเซ็นสัญญานะครับจะมาจองตัวบ้านเนี่ยก็ให้พักฟรีเลยครับ ก็ที่พักอ่าเดี๋ยวดู อี พี ครั้งก่อนหน้านี้นะครับคนที่สัญจรไปมาผ่านเขาชะเมาก็มาเที่ยวอุทยานหรือมาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่นี่ก็แวะมาพักได้แนะนำครับไปรยารีสอร์ทแอนด์คาเฟ่ก็จะเป็นที่พัก อ่าแล้วก็พร้อมอาหารเช้าและมีกาแฟสดด้วยนะครับ ก็ไปเยี่ยมเยือนกันได้นะครับอ่ะทีนี้เรามาโฟกัสอ่าพื้นที่สร้างบ้านน็อคดาวน์ของไปรยาบ้านน็อคดาวน์แล้วกัน ก็ตอนนี้จะให้ดูนะครับ ช่างนะครับที่ยัง ปฏิบัติงานอยู่นะครับในตัวบ้านสั่งออเดอร์มาเป็นบ้าน สไตล์แคปซูลนะครับ ก็จะมีสีสันขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านน็อคดาวน์สไตล์ที่เรียกว่าเป็นบ้านหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำก็ได้ แล้วก็รูปทรงสี่เหลี่ยมเลขาคณิตนะครับ จากเดิมที่เป็นแคปซูลที่เราเห็นกันทั่วๆไป ซึ่งตัวบ้านแคปซูลยังเป็นบ้านที่มีเอกลักษณ์ของที่นี่ครับ ได้รับความนิยมสูง ก็ยอดสั่งจองต่อปีก็เยอะนะครับ ทีนี้เรามาในพื้นที่ที่เรียกว่าไปรยา เดี๋ยวเราก็จะ สอบถามข้อมูลกับทางผู้ดูแลมาดูกันว่าครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปเพื่อรองรับการก่อสร้างบ้านยังไงบ้างนะครับ รอ เดี๋ยวต้องรอนิดนึง เพราะว่าเรามาแบบไม่ได้นัดหมายครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเรารอเจ้าที่ก่อนนะครับ ไม่ได้นัดหมายมาก่อนนะครับ ก็ต้องรอหน่อย อ่าน่าจะมาแล้ว <laughs> มาแบบไม่ได้นัดกันเลย <laughs> ที่ที่เดิมไปรยารีสอร์ทนะครับ ได้พูดคุยกับทาง เจ้าที่ที่ผู้ดูแลด้วยว่าเออมาเยี่ยมชมได้ครับ ก็เลยมาตรงนี้เลย มีการประสานงานมาคร่าวๆแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกัน มันจะร้อนไปหรือเปล่า ก็สวยงามครับโลโก้นี่เลยครับ P โลโก้สวัสดีครับโลโก้สวยๆนี่เลยครับ
ใช่ค่ะนี้โลโก้นี้เลยค่ะ
ตัวอะไรตัว P ตัว Y
ตัว P กับตัว Y ค่ะ
พีวายใช่ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อ่า เดี๋ยวเราไปที่ร่มก็ได้นะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าโอเค งั้นเดี๋ยวก็อาจจะเป็นการทักทายแล้วก็ขอทราบข้อมูลนิดนึง ก็คืออันนี้เรามีย้ายเดิมจากที่ไหนมาที่ไหนครับ
ค่ะได้ค่ะ อ่าจากที่เดิมอยู่ที่ไปยารีสอร์ทแอนด์คาเฟ่
อ่า
ที่พี่ไปรีวิวมา
ค่ะ
จะมูฟบ้านน็อคดาวน์ที่สร้างตรงนั้นมาไว้ที่นี่หมดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จะมาทำตรงนี้ค่ะ เพราะตรงนี้สถานที่มันเอื้ออำนวยกว่าอ่าโครงสร้างที่เห็นเป็นเสาอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
เราจะทำเป็นโกดังครอบอะค่ะ ถึงเวลาฝนตกอะค่ะช่างก็จะได้ทำงานได้ค่ะ
อ๋อ เตรียมพื้นที่ที่รองรับการสร้างบ้านได้จำนวนเยอะ ถ้าใครจะสั่งจองสิบหลังห้าหลังไงก็ติดต่อมาได้
ติดต่อมาได้
ติดต่อได้
อ่าแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็มีรับสร้างที่หน้างานด้วยค่ะ
อ่าโอเค แล้วก็ลักษณะตัวบ้านมีบ้านแบบไหนบ้างครับ
มีอยู่ สี่ถึงห้า โมเดลนะคะค่ะ
อืม
จะมีเป็นทรง เอ หนึ่ง อะค่ะ ทรงกล่องก็จะเป็นทรงเหลี่ยมอะค่ะเอ
อืม
หนึ่ง ก็จะเริ่มต้นที่ขนาด
อืม
สองจุดแปดคูณสี่จุดหก สามคูณห้า
อืม
แล้วก็ สามคูณหก ค่ะ
อ๋อแต่แต่ว่าถ้าไปสร้างหน้างานคือเราเพิ่มไซส์ได้
ใช่ ได้ทางเข้าลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าจะให้เราขนส่งไปแต่ว่าอาจจะติดทางเข้าทางแคบอะไรเงี้ยค่ะเราก็รับสร้างหน้างานค่ะ
อืม จะมีเพจของทางเว็บ
มีค่ะ
Facebook
มีมี
อ่าของไปรยาด้วย
มีค่ะเป็นค่ะเป็นไปรยาบ้านน็อคดาวน์ค่ะเป็นภาษาไทยเลยค่ะ
เป็นยาบ้านน็อกดาวน์ ค่ะเป็นภาษาไทย
ฝากไว้สำหรับที่นี่คือไปรยาสนใจมาดูจะเซ็นสัญญามาดูงานตรงนี้
ค่ะ
ก็พักฟรีเลย
อ่าแต่จะขอฝากนิดนึงนะคะว่า
ครับ
อ่าติดตามทางหน้าเพจนะคะเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นทางผ่านทางหน้าเพจนะคะจะมีโปรดีๆภายในถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ
อืม อ่า อ่าโอเคต้องสอบถามมายังเจ้าที่ของทางเพจเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
มาตากแดดนะครับ <laughs> เข้าไปทำงานต่อได้ครับผมครับอ่าอ่าโอเคครับให้ดูเป็นตัวอย่างบ้าน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
หลังตรงนี้เป็นบ้านที่มาชมกันได้ครับโครงสร้างก็ยังเป็นตามมาตรฐานปกติแล้วทำจากหลักๆคือโครงสร้างเหล็ก แล้วก็หลังคาเมทัลชีตนะครับดีไซน์ของบ้านหลังนี้จะเน้นพื้นที่ใช้สอยนะครับให้มีสองส่วน คือในตัวบ้านหลักๆนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับจะเป็นหลังคา เหมือนบ้านปกติทั่วไปครับก็อยู่ได้ระยะยาวนะครับ เป็นบ้านน็อคดาวน์ที่สร้าง เน้นการอยู่แบบถาวร ปลั๊กฟงปลั๊กไฟก็เดินมาให้เรียบร้อยฝั่งทางด้านนี้ทำเป็นหน้าต่างบานฟิกเดี๋ยวไปดูบริเวณด้านบนกันนะครับชมวิวได้ครับขึ้นไปเลยบันไดก็จะมีขนาด ก้าวขึ้นให้มั่นคงครับแข็งแรงดีนะครับบันได ตัวบนบ้านเองก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้ครับ ทำปูกระเบื้องอะไรก็แล้วแต่ ว่าบนหลังคาเราจะใช้พื้นแบบไหนนะครับ ก็ลองพูดคุยกับทางผู้สร้างดูว่าส่วนหลังคาเราจะทำเป็นแบบนี้รูปแบบดีไซน์แบบอื่นก็ลองคุยดู signature ของที่นี่นะครับทรงแคปซูลเพราะว่าเริ่มต้นที่บ้านน็อคดาวน์ที่นี่ที่แรกที่เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับที่เห็น มันจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ มีห้องน้ำในตัวแล้วก็ข้างในนะครับจะเป็น รูปแบบและโมเดลเดียวกับที่รีสอร์ทที่ทำเป็นที่พักรีสอร์ทไปยารีสอร์ทนะครับ คือสองหลังนี้จะเป็นแบบนั้นเลยนะ อันนี้คือยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ ให้ดูคร่าวๆของบริเวณด้านในอ่ะหลังนี้แล้วกันครับ อันนี้ยังก่อสร้างอยู่นะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นให้แบบนี้ก่อน อ่าตัวบ้านเองจะมีห้องน้ำในตัวนะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยแบบนี้ครับ เป็นหนึ่งห้องนอนกว้างๆเลยครับวางข้าวของในตัวบ้านได้สบายๆครับเป็นตู้เตียงทั้งหมดในฝั่งนี้จะเป็นบ้านแคปซูลนะครับก็จะขึ้นรูปเป็นตัวบ้านแล้วอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูอันนั้นน่าจะสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ส่วนในบริเวณนี้นะครับกำลังก่อสร้างอยู่ อ๋อแต่ตรงนี้เหมือนเป็นกระจกกลมๆเลยเนี่ย อันนี้รูปแปลกดีเนาะ จะทำเป็นกลมๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหนี่เป็นแคปซูลไหม แล้วทางขึ้นตรงไหน <laughs> แคปซูลไม่ได้มีรูปแบบเดียวท่านผู้ชมคือตัวบ้านที่ทำเป็นรีสอร์ทให้พักจะเป็นรูปแบบที่เราเห็นสองหลังนั้นนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นรูปแบบใหม่ที่ขึ้นตรงด้านข้าง แล้วก็ตรงด้านหน้าที่แต่ก่อนมันจะเป็นกระจกบานใหญ่หมดเลยเนี่ยจะทำเป็นทึบแล้วก็เป็นกระจกบานใหญ่ที่เรียกว่าทรงกลม ใหญ่เลยนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยลุ้นกันนะว่าจะสวยงามแปลกตากว่าเดิมแค่ไหน ต่อไปเรามาดูในบริเวณตรงนี้ที่เป็นบ้านแคปซูลที่เสร็จเรียบร้อยแล้วน่าจะเป็นบ้านตัวอย่างที่พร้อมให้ชมนะครับมาดูกัน รูปทรงด้านข้างเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัวแคปซูล ต้นเสาก็จะมีประดับให้มันมีรูปทรง เป็นสี่เหลี่ยมขึ้นไป แล้วก็ตรงบริเวณบนกับล่างก็จะเป็นทรงมนนะครับ เป็นดีไซน์เป็นดีไซน์ครับ บ้านหลังนี้มีการปรับเพิ่มเติมพื้นที่หน้าบ้านเป็นระเบียง แล้วก็ ทำเป็นมุมนั่งพักผ่อนหน้าบ้านได้ พื้นที่ยกสูงขึ้นมาครับ ขึ้นมาประมาณสามขั้นบันได แล้วก็มาจะเป็นแบบนี้ รูปทรงข้างใน เป็นพื้นที่เป็นห้องนอนห้องพักได้เลย แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ โครงสร้างหนาแน่นแข็งแรงใส่กระเบื้องจริงๆแบบนี้เลยนะครับ สูงเลยครับนอร์ดิกหลังคามันก็จะสูงหน่อย นู่นนะครับ มาสรุปนะครับ พื้นที่ก่อสร้างแห่งใหม่ รองรับการสร้างบ้านได้จำนวนเยอะขึ้น สะดวกสบายขึ้น เดินทางมาชมของจริงได้เลยนะครับ ราคาของสร้างบ้านเริ่มตั้งแต่หลัก หนึ่งแสนกว่าบาท ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวบ้าน รูปทรงหลักๆก็จะเป็นทรงแคปซูล แล้วก็ทรงสี่เหลี่ยมเรขาคณิต จะมีหลังคาหรือไม่มีหลังคาบันไดข้างๆ มีหรือไม่ก็ ลูกค้าเลือกได้ครับ ถ้า full function เลยก็จะราคาหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราตัดบางส่วนออกก็จะลดประหยัดราคาลงมา ไอเดียการสร้างบ้านเนาะ คือเราเอาไปดูเป็นตัวอย่างสร้างเองก็ได้ หรือหาผู้ประกอบการรับเหมาก็ได้ อย่างเช่นตรงนี้ติดต่อได้เลยไปรยาบ้านน็อคดาวน์